สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องผู้ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมและก็รับฟังรายการตัฟซีรุลกุรอานครับวันนี้เรากลับมาพบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งกับการพูดคุยในเรื่องราวที่เป็นคำดำรัสของพระผู้เป็นเจ้าของเราของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับจะมีความดีอันใดจะมีความประเสริฐอะไรกับการที่เราได้นั่งเรียนรู้นั่งศึกษาสิ่งต่างๆที่เป็นคำพูดคำดำรัสของพระผู้สร้างของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้สึกภาคภูมิใจนะครับกับการที่เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆของพระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ประสงค์อยากจะให้เบาอยากจะให้มนุษย์นะครับได้เป็นไปตามที่พระองค์ทรงประสงค์ดังนั้นวันนี้เราจะมาตอบสนองพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการเรียนอัลกุรอานแล้วก็ฟังอัลกุรอานกันนะครับ วันนี้รายการตัฟซีรุลกุรอานก็กลับมาอยู่กับท่านพี่น้องนะครับโดยที่วันนี้เราก็จะได้พูดคุยกันนะครับในโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโองการที่สองร้อยเจ็ดสิบสามของซูเราะห์อัลบากอเราะห์พี่น้องท่านใดมีอัลกุรอานพี่น้องท่านใดมีกุรอานแปลไทยต้องการอยากจะพูดคุยและก็อยากจะเรียนรู้ไปกับเรานะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเราไปดูตัวบทกันนะครับในโองการที่สองร้อยเจ็ดสิบสามครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวอะไรไว้บ้างครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض حسبهم الج... حسب يحسب يحسبهم ال... يحسبهم الجاهل أغنياء من من التعفف ตะริฟุฮุมบิซีมาฮุมลายัสอาลูนันนาสะอิลฮาฟาวะมาตุนฟิกูมินค็อยรินฟะอินนัลลอฮะบิฮิอาลีม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในโองการนี้นะครับเป็นโองการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการบริจาคแต่ว่าคราวนี้การบริจาคที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในในอายะห์เนี่ยนะครับ เป็นการบริจาคที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะโฟกัสหรือจะระบุผู้ที่มีสิทธิ์รับนะครับบริจาคเดี๋ยวเราจะไปดูในคำอธิบายที่บรรดานักวิชาการได้ได้ให้เอาไว้นะครับมาดูศัพท์แต่ละคำแต่ละคำก่อนนะครับลิลฟุกอเราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเริ่มด้วยกับคำคำนี้คำว่าลิลฟุกอเราะนี่ก็หมายถึงลี่ลามอีลี่ตรงนี้นะครับแปลว่าให้นะครับอัลฟุกอเราะก็หมายถึงบรรดาคนยากจนนะครับให้แก่บรรดาคนยากจนอัลลซีนะอุฮซิรูฟีซาบีลิลลาฮิบรรดาผู้ที่ยากจนที่อะไรครับผู้ที่ซึ่งอะไรครับอุฮซิรูพวกเขาถูกกักถูกกักตัวหรือว่าถูกจำกัดตัวเอาไว้คำว่าฮาซอรอแปลว่าปิดล้อมหรือว่ากักตัวนะครับ ตรงนี้พี่น้องเดี๋ยวไปดูความเข้าใจของอายะห์อัลกุรอานโองการนี้ที่บรรดานักวิชาการมุฟัสซิรีนได้อธิบายกันนะครับอันนี้เราดูศัพท์ไปตามๆกันก่อนนะครับอุฮซิรูฟีซาบีลิลละห์ก็หมายถึงถูกจำกัดตัวอยู่ในหนทางอยู่ในแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลายัสตะตีอูนะดัรบันและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวนะครับ โดยที่พวกเขาเนี่ยไม่อะไรไม่สามารถคำว่าละแปลว่าไม่ยัสตะตีอูมาจากคำว่าอิสตะตออายัสตะตีอูแปลว่าสามารถพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยบรรดาผู้ที่ถูกกักตัวเนี่ยนะไม่สามารถที่จะอะไรพี่น้องครับดอรบันไม่สามารถที่จะคำว่าดอรบันเนี่ยหมายถึงเดินทางร่อนเร่พเนจรไปนะครับดอรบันฟิลอาร์ดีหมายถึงเดินไปนะครับเดินทางรอนแรมไปบนหน้าแผ่นดินนี้ยะซะบุฮุมุนจาฮิลุและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็ได้กล่าวนะครับ ตรงนี้เนี่ยผู้ที่นะผู้ที่ไม่รู้คำว่าจาฮิลแปลว่าผู้ที่ไม่รู้ผู้ที่ไม่มีการศึกษานะครับไม่รู้นะครับไม่มีการศึกษาพวกเขาเป็นผู้ที่อะไรครับอักนิยาอะมีความร่ำรวยหรือแปลว่ามั่งมีนะครับมินมินัตตะอัฟฟุบนะครับพวกเขา เป็นบุคคลที่อะไร เป็นบุคคลที่มีความสงบเสงี่ยมคำว่าอัตตะอัฟฟุบแปลว่ามีความสงบเสงี่ยมเจียมตัวนะครับหรือเป็นคนที่อะไรครับไม่ถือโทษโกรธใคร ตะอาริฟูฮุมบิซีมาฮุมพวกเขาเหล่านั้นนะครับ รู้จักกันคำว่าตะริฟูฮุมพวกเขารู้จักกันโดยที่อะไรบีซีมาฮุมโดยที่พวกเขามีเครื่องหมายคำว่าซีมาแปลว่าเครื่องหมายฮุมนะแปลว่าพวกเขาลายัสอาลูนันนาซะและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็ได้กล่าวนะครับโดยที่เขาไม่ไม่มีการขอไม่ได้มีการขอขอตรงนี้หมายถึงขอร้องขอขอสตุ้งขอสตังแบบนี้นะครับไม่ใช่ขอพรไม่ใช่ขอดุอาไม่มีการร้องขอจากบรรดาผู้คนอิลฮาฟานะครับแบบอิลฮาฟาแปลว่าแบบว่ากระเซ้านะครับแปลว่าทำซ้ำๆทำเยอะๆบ้านเราเขาเรียกว่ากระเซ้าเขาเรียกว่าเซ้าซีนะมาเซ้าซีเซ้าซีนะครับเวลาที่ลูกของเราเนี่ยเวลาจะอยากได้อะไรก็แล้วแต่นี่ก็จะมาเซ้าซีเซ้าซีกับเรานี่แหละครับคือความหมายของคำว่าอิลฮาฟัน วะมาตุนฟิกูมิลค็อยรินฟะอินนัลลอฮะบิฮิอาลีมและสิ่งใดก็ตามที่สู่เจ้าทั้งหลายได้บริจาคไปนั้นแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับสิ่งใดที่เจ้าบริจาคไปโดยเฉพาะสิ่งที่เป็นมินคอยรินเนี่ยความดีต่างๆสิ่งดีๆต่างๆเนี่ยฟะอินนัลลอฮะบิฮิอาลีมแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงรอบรู้นะรอบรู้ดีรอบรู้มากรอบรู้แบบไร้ขีดจำกัดในสิ่งนั้นๆในอายะห์กุรอานโองการนี้ครับนักวิชาการกำลังจะบอกให้กับท่านพี่น้องได้รู้ว่าโองการเนี่ยเป็นโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงสิทธิของคนที่จะมีสิทธิ์ได้รับการบริจาคนะครับคนที่เราจะบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคือคนประเภทใดบ้างนะครับนักวิชาการก็อธิบายว่าอายะห์กุรอานโองการเนี่ยเป็นหลักฐานยืนยันและพระองค์ก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านอิหม่ามอิบนุญะรีรอัตตบารีก็ได้อธิบายไปทำนองนี้บอกว่ายังไงครับ การบริจาคทานที่บอกว่าลิลฟุกอเราะให้กับบรรดาผู้ที่ยากจนเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในโองการนี้บอกว่ายังไงครับบอกว่าวะฮซิรูฟีซาบีลิลลาห์ที่เขาถูกกักตัวอยู่ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยประโยคนี้เนี่ยนะครับนักวิชาการมุฟัสซิรินบอกว่าหมายถึงบรรดาบุคคลที่อยู่ในกลุ่มชนของบรรดาชาวมุฮาญิริน กลุ่มชนที่เป็นชาวมุฮาญิรินก็คือกลุ่มชนที่เป็นผู้ศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อยู่เมืองมักกะฮ์แล้วก็อพยพมายังเมืองมะดีนะห์อัลมุนาวะเราะห์นะครับก็บรรดากลุ่มชนชาวมุฮาญิรินหรือว่ากลุ่มชนที่อพยพนั่นเองอพยพมาจากมักกะฮ์นั่นเองอพยพไปเพื่ออะไรพี่น้องครับคนเหล่านี้คนกลุ่มนี้อพยพจากเมืองมักกะฮ์บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองอพยพไปเพื่อ การเรียกร้องเชิญชวนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์อพยพไปเพื่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์พี่น้องครับสิ่งนี้มีนักวิชาการ บางท่านได้หยิบยกหะดีษที่บอกว่า อินนามัลอามาลุบินนิยาติลิกุลลิมริอิมมานามานะวานะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะขอมาอัฟครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงเรื่องของการเจตนาทุกๆคนหรือว่าทุกๆการงานนั้นมันขึ้นอยู่กับการเจตนานะครับและทุกๆคนก็จะได้รับการตัดสินจากเจตนาที่มีอยู่ในหัวใจของเขานะครับวะอินนามาลิกุลลิมริอิมมานาวะทุกคนจะได้รับเอาตามเจตนาที่เขาได้ตั้งใจเอาไว้ฟามันกานัตฮิจเราะตุฮูอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิใครก็ตามผู้ใดก็ตามที่อพยพไปเพื่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์การอพยพของเขาก็จะไปถึงอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์วะมันกานัตฮิจเราะตุฮูลิดุนยาเอายูซีบูฮาอวิมรออะตินยะตะซาวะจูฮาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครก็ตามที่เขาทำการอพยพไปเพื่อผลประโยชน์ในด้านดุนยาไปเพื่อสตรีนางหนึ่งเพื่อที่จะแต่งงานกับสตรีนางหนึ่งเนี่ยฟะฮิจเราะตุฮูอิลามาฮาจารออิลัยฮิมุตตะฟักุนอะลัยในหะดีษที่บันทึกตรงกันโดยท่านอิหม่ามอัลบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิมบอกว่านะครับคนที่อพยพไปเพื่อผลประโยชน์ทางด้านดุนยาคนที่อพยพไปเมืองมะดีนะห์เพื่อที่ต้องการอยากจะไปได้สาวมะดีนะห์อยากจะไปแต่งงานกับสาวเมืองมะดีนะห์เพราะเขาว่าสวยจังเขาว่าในตาคมจังนะครับอยากจะเจตนาแบบนั้นพี่น้องครับการเจตนาของเขาเนี่ยก็จะบรรลุตามจุดประสงค์ที่เขาตั้งใจเอาไว้แต่มันจะไปไม่ถึงอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ดังนั้นครับในอายะห์กุรอานโองการนี้นักวิชาการบอกว่า คนที่บริจาคทานนะครับแล้วก็ผู้ที่จะรับทานเนี่ยก็หมายถึงบรรดาคนยากคนจนและในโองการอัลกุรอานโองการเนี่ยนักวิชาการบอกหมายถึงบรรดามุฮาจิรินทำไมถึงตีว่าคนมุฮาจิรินนั้นเป็นคนยากคนจนพี่น้องฟังนะครับเพราะบรรดาชาวมุฮาจิรินนั้นอพยพจากเมืองมักกะฮ์โดยทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในเมืองมักกะฮ์ นะครับมาแต่ตัวเปล่า ไม่มีทรัพย์สินเงินทองอะไรมาบางคนเนี่ยทิ้งลูกทิ้งเมียเอาไว้เบื้องหลังเลยซ้ำไปบางคนเนี่ยทิ้งเลิกสวนไร่นาบางคนทิ้งธุรกิจการงานหน้าที่ต่างๆมานะครับเดินทางจากมักกะมาสู่เมืองมะดีนะห์มามือเปล่าไม่มีอะไรมาเลยมาพร้อมกับความหวัง มาพร้อมกับการเชิญชวนของอัลลอฮ์และรอซูล ดังนั้นคนเหล่านี้จึงเป็นบุคคลที่ถือได้ว่าเป็นฟุกอเราะห์เป็นคนยากจนเพราะมาอยู่เมืองมะดีนะห์เนี่ย ไม่มีอะไรกันเลยนะครับมากันตัวเปล่าเลยดังนั้นนี่แหละครับนักวิชาการจึงบอกว่าอายะห์อัลกุรอานโองการเนี่ยลินฟุกอเราะห์ตรงนี้เนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเนี่ยอุฮซิรูเนี่ยนะครับโองการอายะห์อัลกุรอานที่พระองค์ได้ทรงกล่าวไว้เนี่ยนะครับบอกว่ายังไงพี่น้องครับอุฮซิรูฟีซาบีลิลลาห์คนที่ถูกกักตัวในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอายะห์อัลกุรอานโองการเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยกล่าวถึงลินมุฮาจิรีนบรรดาชาวมุฮาจิรีนคนที่อพยพจากมักกะฮ์ไปสู่เมืองมะดีนะห์ลายัสตะติอูนะดอรบันซึ่งเขาเองนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว นะครับไม่สามารถที่จะเดินทางไปบนหน้าแผ่นดินนี้เพื่อที่จะไปประกอบสัมมาอาชีพนะเพราะว่าอายะห์กุรอานโองการเนี่ยที่บอกว่านะครับลายัสตติอูนพวกเขาไม่สามารถดอรบันในการที่จะไปนะเดินทางไปฟิลอาร์ดีบนหน้าแผ่นดินนี้นะครับเพื่อที่จะไปทำการประกอบสัมมาอาชีพใดๆได้เลยนะครับยะฮซาบุยะฮซาบุฮุมุลจาฮิลุอักนิยาอามินัลตะอัฟฟุฟิ นะครับตะริฟุฮุมบิซีมาฮุมลายัสอาลูนันนาซะอิลฮาฟาวะมาตุนฟิกูมินค็อยรินฟะอินนัลลอฮะบิฮิอาลีมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้กล่าวในช่วงต้นของนะครับของอายะห์ในช่วงต้นของโองการเนี่ยหมายถึงบรรดาบุคคลที่อยู่ในกลุ่มของมุฮาจิรินที่อพยพไปด้วยกับการเรียกร้องเชิญชวนของอัลลอฮ์และรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ไปพำนักพักพิงอยู่ที่เมืองอัลมาดีนะห์นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกไม่มียานพาหนะไม่มีอะไรเลยนะครับไปแต่ตัวเปล่าๆไปด้วยกับความศรัทธามั่นไปด้วยกับความยะเกนนะครับแต่ว่า สิ่งตรงนี้แหละนะครับ นักวิชาการก็บอกนี่แหละคือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้องเชิญชวนให้ผู้คนในยุคนั้นซอฮาบะห์ในยุคนั้นทำการบริจาคให้กับบรรดาชาวมุฮาจิรินซึ่ง ถือได้ว่าบรรดาชาวมุฮาจิรินในขณะนั้นในช่วงแรกๆช่วงต้นๆของการอพยพเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะเดินทางไปประกอบสัมมาอาชีพในดินแดนอื่นได้เลยเพราะว่าถูกเขาเรียกว่าถูกบอยคอตเอาไว้นะครับไม่มีการออกไปประกอบสัมมาอาชีพใดๆนะครับดังนั้นนะครับนักวิชาการบอกเนี่ยการที่พวกเขาไม่สามารถที่จะออกไปแสวงหาปัจจัยยังชีพเนี่ยนะครับเพราะว่าคำว่าอัดดรบูฟิลอาร์ดีเนี่ยก็หมายถึงการเดินทางของอัลลอฮฺซุบฮานะการเดินทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ในอีกโองการหนึ่งซึ่งบรรดานักวิชาการมุฟัสซิรินก็ได้หยิบยกในซูเราะห์อันนิสามากล่าวสำทับนะครับมาอธิบายซึ่งกันและกันว่าอิซาดอรับตุมฟิลอาร์ดิฟะไลซะอะลัยกุมจุนาฮุนอันตักซุรูมินัสศอลาติและเมื่อพวกเขาขอมาอัฟครับเมื่อพวกเจ้าทั้งหลายเดินทางไปยังผืนแผ่นดินก็ไม่มีบาปอันใดที่พวกเจ้านั้นจะทำการอะไรครับมินัสศอลาตักซูรูตักซูรูแปลว่าย่อแปลว่าร่นนะครับหรือลดทอนนะการละหมาดนะครับก็คือการละหมาดย่อฮุกกลมของเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการละหมาดย่อแต่นักวิชาการกำลังหยิบยกประโยคที่บอกว่าวะอิซาดอรับตุมฟิลอาร์ดีเพราะในโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าดอรบันฟีซาบีลิลลาหรือว่าอัดดรบุฟิลอาร์ดีหมายถึงการเดินทางออกไปนั่นเองเดินทางตรงนี้ก็คือการเดินทางไปประกอบสัมมาอาชีพนั่นเองนะครับแล้วก็ในอีกโองการหนึ่งซึ่งนักวิชาการนะครับนอกจากจะยกในโองการของซูเราะห์อันนิซาโองการที่หนึ่งร้อย หนึ่งมาอธิบายแล้วนักวิชาการก็ยังยกในอีกโองการหนึ่งครับอาลิมาอันซายากูนุมิงกุมมารฎอวะอาคารูนะยัดริบูนฟิลอัรดิยับตะกูนะมินฟัดลิลลาห์วะอาคารูนะ ยุกอติลูนะฟีซะบีลิลลาห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอีกโองการหนึ่งนะครับในซูเราะห์มุซซัมมิลนะครับโองการที่ยี่สิบซึ่งในโองการเนี่ยนักวิชาการก็หยิบยกมาอธิบายบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยรู้ดีนะครับว่ามีบางคนในหมู่พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยเป็นทั้งคนเจ็บเป็นทั้งคนป่วยเพราะในคำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ในคำว่ามัรดอคนคนนั้นเนี่ยมีความเจ็บป่วยนะครับคนที่นะครับเดินทางอพยพรอนแรมมาเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความเจ็บป่วยนะครับบางคนเนี่ยนะครับได้รับอะไรครับ บางคนในหมู่พวกเขาเนี่ยก็ต้องเดินทางไปยังดินแดนอื่นเพื่อที่จะไปแสวงหาความโปรดปรานแสวงหาปัจจัยยังชีพบางคนเนี่ยก็เป็นบุคคลที่นะอะไรครับต่อสู้เป็นคนที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พูดในเรื่องของนะครับการเดินทางรอนแรมในโองการอายะห์อัลกุรอานของซูเราะห์อัลบากอเราะห์โองการที่สองร้อยเจ็ดสิบสองที่บอกเอาไว้ตรงนี้นะครับลายัสตะตีอูนะดัรบันฟิลอัรดิตรงนี้แหละก็หมายถึงการเดินทางรอนแรมไปประกอบสัมมาอาชีพซึ่งหมายถึงคุณลักษณะของบรรดามุฮาญิรีนในขณะนั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีเป้าประสงค์ที่จะพูดถึงคนกลุ่มนี้ในโองการอายะห์อัลกุรอานโองการนี้และในวรรคต่อมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อนะครับยะฮซาบุฮุมุลญาฮิลุอักนิยาอามินัตตะอัฟฟุฟีตะอาริฟุฮุมบิซีมาฮุมลายัสอาลูนันนาสอิลฮาฟะนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในวรรคต่อมานะครับที่พูดถึงเรื่องราวนะครับ ที่เป็นเรื่องราวที่ผู้ที่ไม่รู้นะครับคำว่ายาเห็นแปลว่าผู้ที่ไม่รู้ผู้ที่ไม่เข้าใจหรือคนโง่เขลาก็ว่าได้นะครับคิดว่าพวกเขานั้นเป็นคนมั่งมีเพราะอะไรล่ะตอนอยู่เมืองมักกะฮ์เขาเป็นเศรษฐีหลายต่อหลายคนที่ซอฮาบะห์ที่อยู่มักกะฮ์แล้วก็เป็นเศรษฐีพออพยพมาแล้วก็นะครับหมดเนื้อสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับแล้วก็เป็นคนยากคนจนเนี่ยซึ่งคนจะเห็นคนโง่เขลาเบาปัญญาในในยุคนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่รู้อาจจะไม่เข้าใจนะครับคิดว่าเขาเป็นบุคคลที่อะไรครับอักนิยะเป็นคนมั่งมีอันเนื่องมาจากความสงบเสงี่ยมเจียมตัวทำไมอ่ะนะครับทำไมถึงคิดว่าเขาเป็นคนมั่งมีล่ะก็เพราะเขาไม่ขอไงพี่น้องอันนี้มันไม่ไม่ใช่คนไม่ขอไม่ใช่คนมีนะครับแต่เขาหมายถึงคนที่มีความสงบเสงี่ยมเจียมตัวคนที่เขามีศักดิ์มีสี นะครับดังนั้นคนที่ขออยู่ตลอดเวลาเนี่ยคนเหล่านี้จะไม่ค่อยมีศักดิ์ศรีเท่าไหร่ไม่ค่อยมีเกียรติเท่าไหร่ในสังคมดังนั้นวันวันเอาแต่ขอนะครับมีอาชีพบางคนมีอาชีพเป็นขอทานเลยก็ว่าได้ขอทานนะครับขอทานกับขอบริจาคนี่ต่างกันนะพี่น้องบางคนพี่น้องเนี่ยไม่เข้าใจผมขออนุญาตแวะตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับถ้าหากว่าวิทยุเสียงอิสลามกำลังจะขอรับบริจาคจากท่านพี่น้องเรื่องนั้นเรื่องนี้กับพี่น้องนะครับกับผมจะขอบริจาคกับท่านพี่น้องขอสตางค์จากท่านพี่น้องมาเลี้ยงดูครอบครัวมันคนละประเด็นกันนะครับการขอของผมเนี่ยเขาเรียกขอทานแต่การขอของวิทยุเสียงอิสลามนี่เขาเรียกขอรับบริจาคเพื่อที่จะช่วยเหลือสังคมเอาเงินไปสนับสนุนการทำงานศาสนาแต่การขอของผมเนี่ยคือการขอซึ่งหล่อเลี้ยงตัวเองคนในครอบครัวของตัวเองดังนั้นมันคนละอย่างกันนะครับผมจะเป็นบุคคลที่ถูกตัดเกียรติทันทีเลยถูกลดเกียรติทันทีเลยถ้าหากว่าผมมีอาชีพเป็นขอทานนะครับแต่การขอรับบริจาคขององค์กรศาสนาของคนทำงานศาสนาเขาไม่ได้ขอเพื่อตัวเองเขาขอเพื่อที่จะไปทำไปจะค้ำจุนในส่วนของการเผยแพร่ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นมันต่างกันนะครับพี่น้องอย่าเอาไปเปรียบเทียบกันพี่น้องอย่าเอาไปปนกันนะครับดังนั้นคนที่ไม่เข้าใจนะครับเขาก็จะมองว่าคนมุฮาญิรีนเนี่ยเป็นผู้มั่งมีมาแล้วก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวไม่ขอเลยแสดงว่ามีแล้วใช่ไหมเปล่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานอายะห์อัลกุรอานโองการนี้มาเพื่อที่จะเป็นการบอกถึงนัยยะของเกียรติและศักดิ์ศรีของชาวมุฮาญิรินอินชาอัลลอฮ์ครับในครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อเพราะว่ามีประเด็นบางประเด็นที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายเอาไว้ในอายะห์นี้นะครับคงจะได้มีโอกาสกลับมาพบแล้วก็พูดคุยกับท่านพี่น้องนะครับกับซูเราะห์อัลบากอเราะห์ในโองการที่สองร้อยเจ็ดสิบสองนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม